สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ โอม RegentHome Car เช่นเดิมกับรายการรถราคานะครับ วันนี้เข้าสู่ EP สาม กันแล้วนะครับ รถสวยเข้าใหม่นะครับ คัดประวัติคัดสภาพเกรด A มาอีกแล้วนะครับ เพิ่งเข้ามาเลยวันนี้นะครับ ก็เลยเอามาให้ชมการกับรายการรถราคานะครับ กับเจ้าคันข้างหลังผมเลย นี่สุดหล่อคันนี้เลยนะครับ Honda HRV นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด E Limited นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับลูกค้า สวยมากนะครับสำหรับสีของเขานะครับ เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกนะ ลูกค้านานๆจะได้มาสักทีหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นสีหายากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับสำหรับเจ้าคันนี้สีหายากคันนี้นะเพิ่งเข้ามาแน่นอนราคายังไม่มีนะครับ แต่ว่าวันนี้มาจะพามาชมสภาพนะครับ แล้วก็ออปชันอะไรต่างๆของเขาสักเล็กน้อยนะครับ เข้ามาแล้วลูกค้าจองก่อนได้ก่อนนะครับ ถึงราคายังไม่ออกไม่เป็นไรนะ แต่แต่ว่าจองก่อนทักก่อนได้ราคาพิเศษก่อนใครนะครับ คันนี้ก็น่าจะผ่อนประมาณ แปดพัน ถึง เก้าพัน ต้นๆนะลูกค้า ด้วยความเป็น E-Limited ปี สองพันสิบหก นะครับ สภาพสวยงามมากลูกค้า อันนี้คือเพิ่งเข้ามาสภาพสดๆเลย ลูกค้าดูได้เลยว่าสีเดิมๆเลยนะลูกค้า จะมีรอยนิดหน่อยตรงสะเก็ดหินอะไรพวกนี้นะครับ รถมือสองเนี่ยมันมีการใช้งานอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยเอามาเก็บงานคาสปานะครับ ดูแลเพิ่มเติมตรวจเช็คอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงเข้าศูนย์ทั้งหมดด้วยนะลูกค้า เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะครับ ได้รถสวยเกรด A ไปแน่นอนนะอ่ะคันนี้สวยงามมาก E-Limited นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daylight แบบนี้นะลูกค้านี่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วย มีฉีดไฟหน้าด้วยนะลูกค้านะดีไซน์สวยงามมาก มาดูที่แม็กของเขานิดนึง แม็กของเขาจะเป็นสี two-tone นะครับ ก็คือสีดำตัดกับสี silver แบบนี้ สีโครเมียมนี่สีโครเมียมแบบนี้นะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางเขาเป็น สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวยางเนี่ยสวยงามมาก ใหม่ๆเลยอะเนี่ยตัวยางใหม่มากเลยอะเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แถมเป็น Bridgestone ด้วยลูกค้านะครับ สวยงามมาก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะ ตรงนี้มีกันสาดแถมมาให้แล้วนะครับ มีตัวฟิล์มนะครับ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยสวยงามมาก สีน้ำเงินเมทัลลิกสีหายากเลยนะครับ ตามท้องถนนเนี้ย เฮชอาร์ วี เจอเป็นสิบคัน จะเจอแบบนี้สักกี่คันนะลูกค้านะ นี่สวยงามมากๆ นี่ ภายในของเขาเบาะหนังสีดำนะครับ สวยงามมาก นี่สภาพดีเลยลูกค้า อันนี้คือสภาพเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ ด้านล่างนิดหน่อย นี่ด้านล่างตรงที่เหยียบ นี่จะมีไฟสีฟ้าๆด้วยนะลูกค้า นะ จะมีไฟด้วยนะครับ สวยงามเลย เนี่ยพวงมาลัยของเขานะครับ เป็นพวงมาลัย power multi function นะ มี cruise control ด้วยนะ e limited หน้าจอมีครบนะลูกค้า มีหน้าจอมาให้ มีกล้องส่องถอยด้วยเรียบร้อยนะครับ ลูกค้านะสำหรับ Limited Option เต็มๆนะ ก็คือใช้งานได้หลากหลายเลย Econ Mode เนี่ย โหมดประหยัดพลังงาน นี่ก็มีให้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าอะไรมีครบ เนี่ยค่อนข้างเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ เฮช อาร์ วี ทรงเขาสวยด้วย นี่ เขาเรียกว่าเป็น crossover นะ เครื่องพันแปดใช่ไหม นี่สวยงามมากๆนะครับ เบาะด้านหลัง เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกัน แล้วก็สภาพดีด้วย เอ้ย ลูกค้าสังเกตเห็นปะ ตรงพรมปูพื้นนะครับ มีสั่งตัดทั้งเขาเรียกว่าทั้งรอบคันเลย นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่พักแขนได้ด้วย นะ นี่ แล้วก็ จุดเด่นของ เฮช อาร์ วี อย่างหนึ่งนะลูกค้าสำหรับใครที่เป็นสายแบบว่า ขนของ ใช้พื้นที่ในการขนของ ก็มีเหมือนกัน นี่ เขาค่อนข้างที่จะพับได้ค่อนข้างเรียบ แบบว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปเลย นี่ นี่รวมพื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับ เยอะมากๆลูกค้านะ อเนกประสงค์มากๆนะ เครื่องพันแปดนะครับ แต่ว่าทรงรถไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นนะครับทำให้คันนี้ขับมันขับ สนุกแน่นอนนะครับสำหรับ เฮช อาร์ วี คันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ลูกค้า คันนี้ถ้าใครสนใจนะ รีบทักรีบจองกันมาได้นะครับ เอ้ยดูด้านหลังนิดนึง ยังไม่ดูด้านหลังเลย นี่แต่ว่าจอดติดไปนิดนึงนะครับ สวยงาม นะเติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วย นะเป็นเครื่อง iVTEC นะครับ สีน้ำเงินเมทัลลิกสวยมากลูกค้า นะ นี่ นะครับผ่อนประมาณ แปดถึงเก้าพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลย Honda HRV หนึ่งจุดแปด E Limited ปี สองพันสิบหก นะครับ ใครสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับลูกค้านะนะถ้าใครสนใจนะครับ ก็กริ้งกลางมานะครับ มีราคาพิเศษให้แน่นอนนะครับ ลูกค้า วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ เจอกันใน อี พี หน้ากับรายการรถราคานะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ